สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับร้านบัณฑิตเกษตรพันธ์อีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วนะอ่าในโซนภาคเหนือที่เราอยู่เนี่ยก็จะเข้าสู่ฤดูการทำข้าวโพดด้วยเช่นเดียวกันนะ วันนี้เนี่ยก็เลยจะมาแนะนำเป็นตัวยากลูโฟซิเนตกับไกลโฟเซตนะคะ ว่าที่ร้านของเราเนี่ยจำหน่ายเป็นตัวไหนกันบ้างนะคะ มาเริ่มที่ตัวแรกเลยจะเป็นตัวเอราบาสนะคะ ตัวนี้จากบริษัทเอราวัณนั่นเองนะ ตัวเอราบาสนะคะ ช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะทุกคน ซื้อหนึ่งแกลลอนนะคะ แถมกระติกน้ำนะคะอ่าใส่น้ำเย็นชื่นใจไปสวนได้เลยนะ กระติกใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะหนึ่งใบนะคะ ซื้อแค่หนึ่งแกลลอนนะคะ ก็แถมกระติกหนึ่งใบกันเลยนะ ไม่ต้องยกลังนะคะ ถ้าเกิดใครยกลังเนี่ยก็แถมกระติกหกใบกันเลยนะคะอ่าตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าอยู่นะทุกคน ถ้าใครอยากได้กระติกก็แนะนำเป็นเอราบัสเลยนะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวบาโซนนะคะ แกลลอนสีฟ้านะ อันนี้ก็ขายดีเหมือนกันอ่าต่อมาเป็นตัวมาคายีนะคะ จากหวีทองนะ อันนี้ก็ราคาดีทุกคน และอันนี้ก็จะเป็นกลูโฟซิเนตนะคะ เป็นแกลลอนส้มนะคะอ่าต่อมาเป็นฮอปซิเนตนะ อันนี้เนี่ยเป็นของสิงห์อินเตอร์เทรดนั่นเองนะ อันนี้ก็ราคาดีเหมือนกันอ่าต่อมากลูโฟซิเนต เป็นไวโซนนะคะ ไวโซนตัวนี้นะของเข้แดงนะ อันนี้ราคาเบาที่สุดและอ่าราคาราคาย่อมเยาวนะไม่ถึงสี่ร้อยนะ แล้วก็ต่อมาเป็นคายีซาเลสนะคะ เป็นตัวแกลลอนสีเหลืองตัวนี้นะอ่าแล้วก็เป็นไกลโฟเซตของหวีทอง แล้วก็เป็นไกลโฟเซตเข้แดง แล้วก็เป็นไกลโฟเซตของเซียนเกษตรนะอ่าอันนี้หลายๆคนน่าจะเคยใช้กันแล้วนะคะอ่าแล้วก็เป็นไกลโฟเซตตัวนี้อยู่ข้างล่าง อ่าเป็นแกลลอนสีทองนะคะ อันนี้ของม้าทองนะคะ ม้าทองเศรษฐีนะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นสูตรทนฝนด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยก็เหมือนกับตัวเอราบาสเลยนะคะ ก็คือซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อหนึ่งแกลลอนแถมกระติกนะคะ แบบนี้อีกหนึ่งใบเช่นเดียวกันนะอ่าหนึ่งแถมหนึ่งกันไปเลยนะ แล้วก็เป็นสูตรทนฝนด้วยค่ะอ่าต่อไป ก็จะเป็นตัวนี้เป็นไกลโฟเซตนะคะของเสือแพนเทอร์นะคะอ่าอันนี้ก็ราคาดีเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือยังไม่ได้หมดแค่นี้นะทุกคน ตอนนี้ของขาดอยู่นะคะ สั่งไปแล้วนะอ่าเดี๋ยวก็รอของเข้านะ ก็เข้าวันนี้เป็นช่วงบ่ายนะ แล้วก็อ่าเป็นวันมะรืนอีกนะ ก็จะเป็นเป็นพวกแบบอ่าเป็นแกลลอนสีแดงนะคะ เป็นสูตรทนฝนนะ ยังไงก็แวะมาดูกันได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ